ชื่อแล้วนะคะ คนที่จะแสดงเป็นคุณแตงโมและคุณแซน ตกเรือจริงพฤหัสที่ 16 มกราคมนี้ค่ะ ปรากฏออกมาเป็นมิสแกรนด์ซะเป็นส่วนใหญ่นะ เพราะว่าคุณณวัฒน์สนับสนุนนะคะ ดูกราฟิกรายชื่อกันเลยท่านผู้ชมคะเคาะ 6 นักแสดงที่ใส่เป็นชื่อสีแดงทั้ง 5 ท่านนั้น แสดงเป็นคุณแตงโมค่ะ
อืม
เพราะจะมีการตกน้ำ5 ครั้งพี่ไก่
อ๋อครับ
มีครูสอนว่ายน้ำคือคุณลิต้านอกนั้นเป็นมิสแกรนด์ค่ะ มีคุณปอยมิสแกรนด์นครพนม คุณฟ้าบาร์บี้มิสแกรนด์เชียงใหม่ คุณเฟิร์นมิสแกรนด์นครสวรรค์และคุณนิวหยกมิสแกรนด์ชุมพร ส่วนคนแสดงแทนคุณแซนวิสาพัฒน์จริงๆ คุณแซนนี่เสนอว่าถ้าจะเอาให้เหมือนจริงที่สุด คนแสดงเป็นแซน
เออ
ก็ต้องเป็นแซนสิคะ
นั่นสิ
เพราะว่าอะไรเพราะเขาต้องเอาคนที่น้ำหนักความสูงสัดส่วนอะไรใกล้เคียงที่สุดถูกไหมคะ ปรากฏคุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์อาจารย์ปานเทพค่ะ บอกว่าจริง ๆ ให้แซนไม่ติดนะ ติดอย่างเดียวคือแซนมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยได้คนแสดงแทนคุณแซนเป็นคุณหนูวันมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราเพราะคนคนนี้ต้องแข็งแรงมากๆนะ
อ๋อ
คุณหนูวันเนี่ยนอกจากจะเป็นนางงามคือเป็นมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราแล้ว เห็นว่าเป็นนักกีฬาด้วยนะ
อืม
คือ เล่นมวยด้วยอะค่ะ ต้องแข็งแรงมากๆ ต้องยืนอยู่บนเรือที่มีความเร็วเวลาแล่นมันจะเอียง แล้วคนที่แสดงเป็นคุณแซนก็คือคุณหนูวันเนี่ยจะต้องอยู่ตลอด ในขณะที่คนตกน้ำเนี่ยจะเปลี่ยนกันตก 5 คนสลับกันตกสลับกันตกไป
อ๋อก็เลยมีแตงโม1 2 3 4 คน
มี 5 คน
5คน5คน
และคุณแซน1คน เพราะตกน้ำทั้งหมด 5 ครั้ง
อ๋อทีมงานบอกว่ามิสแกรนด์นครสวรรค์น้องชื่อเฟริน
เฟริน น้องเฟรินขอโทษค่ะ
อ่าน้องเฟริน
น้องเฟรินตุนก็ตาไวๆ น้องเฟรินมิสแกรนด์นครสวรรค์นะคะ
ครับ
ทีนี้กลับมาที่สาระของการแถลงข่าววันนี้นะคะ
อืม
นอกเหนือจากการเคาะชื่อ 6 คนแสดงแทนแล้ว คุณปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตแถลงพร้อมคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่บ้านพระอาทิตย์ค่ะ ยืนยันการจำลองสถานการณ์จริงพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม ที่โรงแรมริเวอร์ไรนนทบุรีค่ะ บอกว่าการจำลองครั้งนี้จะพยายามให้เหมือนจริงทุกอย่าง จะมียกเว้นอยู่อย่างหนึ่งที่คนตั้งข้อสังเกตก็คือจำลองตอนกลางวัน
อืม
คือถ้าจะเอาเหมือนเหตุการณ์เนี่ยมันต้องกลางคืนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าทางคุณปานเทพคุณอัจฉริยะบอกว่าก็อยากจะให้เห็นไงว่าถ้าเกิดตกตามที่แซนบอกอ่ะคือนั่งอยู่กราบเรือด้านขวา แล้วเดินมาปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกจากกราบเรือด้านซ้ายจริงๆเนี่ยพยายามจะทำให้เห็นว่าจะไม่ถูกดูดเข้าไป โดนใบพัดของเรือ ฉะนั้นก็ต้องกลางวันจะได้เห็นปัจจัยสำคัญคือตรงนี้นอกนั้นจะพยายามให้เหมือนจริงทุกอย่างแม้กระทั่ง
อืม
ชุดค่ะ คนที่แสดงแทนคุณแตงโม 5 คนเนี่ยค่ะ จะต้องใส่ชุดเหมือนคุณแตงโมเลยนะคะ ใส่บอดี้สูทแล้วก็ใส่เสื้อโค้ททับท่านผู้ชมจำได้เนาะ ตอนเราพบร่างคุณแตงโมบอดี้สูทและมีเสื้อโค้ททับ ก็คือจะทำให้เห็นว่ามันจะไปปัสสาวะท้ายเรือได้ยังไงอะโดยที่เสื้อโค้ทไม่เปียกมันยากลำบาก ถึงขั้นที่ว่าชุดเนี่ยบอดี้สูทและเสื้อโค้ทก็จะเอาสีให้คล้ายกับคุณแตงโมด้วยนะ แล้วก็จะมีการแต่งหน้าแต่งตาทำผมให้มันคล้ายคุณแตงโมที่สุด มีคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลจากทางมิสแกรนด์เป็นผู้สนับสนุนด้วยค่ะ การทดสอบเนี่ยครั้งแรกจะทำในขณะที่เรือยังไม่วิ่งคือจอดอยู่ก่อน แล้วคนที่มาเป็นคนแสดงแทนคุณแตงโมจะต้องทดสอบการเดินก่อนเดินบนเรือ จากด้านขวาของเรือที่นั่งอยู่เดินมาบริเวณกาบซ้ายของเรือจะดูซิว่าในขณะที่เรือเนี่ยมันยังไม่แล่นนะถ้าแล่นปุ๊บเรือมันจะเอียงเนาะ เรือยังไม่แล่นจอดอยู่นิ่งๆการเดินแบบนี้โดยผ่านผู้ชาย3คนที่ไม่รู้จักคุ้นเคยกันหันหน้ามาอาจจะหันมามองเห็นด้วยอ่ะจะสามารถเดินมาแล้วมาปัสสาวะท้ายเรือได้จริงเหรอ ยังไม่นับว่าพิสูจน์หลักฐานเขาไปเจอว่า ไม่มีรอยนิ้วมือของคุณแตงโมบนพวก สายไฟหรือว่าข้าวของต่างๆระหว่างทางที่เดินจากบริเวณด้านขวาของเรือมากราบซ้ายของเรือคุณแตงโมจะเดินยังไงในขณะที่เรือมันก็ไม่ใหญ่มาก แล่นด้วยความเร็ว8น็อตแล้วมีคนที่ไม่รู้จักคุ้นเคยขนาดนั้นที่เป็นผู้ชายนั่งกันอยู่3คนเดินยังไงโดยที่ไม่จับอะไรเลยทรงตัวยังไงฉะนั้นครั้งแรกยังไม่ตกน้ำจำลองการเดินแบบนี้ก่อน
ประการที่1เนี่ย คือการสวมชุดคล้ายคุณแตงโมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสวมเสื้อบอดี้สูทชุดบอดี้สูทนะครับแล้วก็มีเสื้อโค้ททับการเดินทางก็จะเดินทางจากด้าน ขวาของเรือมาที่กาบซ้ายของเรือ เพื่อทดสอบเบื้องต้นนะครับโดยที่เรือยังไม่ต้องวิ่ง เพื่อทดสอบในเรื่องของว่า เสื้อโค้ทจะเปียกไหม และถ้าไม่เปียกจะต้องทำกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อที่จะปัสสาวะท้ายเรือมีหลายคนอาจจะบอกว่าทำไมสื่อมวลชนมีการทดสอบก่อนหน้านี้ก็ดีตำรวจมีการทดสอบก่อนหน้านี้ผมก็เรียนให้ทราบว่ายังไม่เคย มีการทดสอบเรื่องการเปียกน้ำของเสื้อโค้ท ว่าเหมาะสมต่อการปัสสาวะและมันเหมาะสมสำหรับการปัสสาวะที่มีผู้ชายอยู่3คนแล้วหันหน้าในมุมใดเหมาะสมหรือไม่เราจะทดสอบเรื่องนี้เป็นประเด็นแรกนะครับ
ขณะที่เส้นทางการจำลองเหตุการณ์คืออย่างที่บอกนะคะว่าจำลองแบบ เรือยังไม่ลงน้ำก่อนจำลองการเดินแล้วหลังจากนั้นเป็นการจำลองที่2คือเอาเรือลงน้ำและเส้นทางก็จะเริ่มจากที่ท่าเรือโรงแรมริเวอร์ไรที่นนทบุรีค่ะแล้วจำลองโดยการแล่นเรือออกไป14กิโลเมตรตรงท่าพิบูลตรงนี้เป็นจุดที่เชื่อว่าคุณแตงโมตกน้ำจำลองทั้งหมด5ครั้งอย่างที่บอกใช้ตัวแสดง5คน ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ปานเทพบอกว่ายืนยันนะคะคนทดสอบต้องใส่เสื้อชูชีพคือก่อนหน้านี้คุณแซนวิสายพัฒน์เนี่ยเธอโพสต์ใน IG Story เนาะก็มีการแนะนำว่าทำยังไงต่างๆนานาที่จะทำให้เหมือนจริงเนาะแล้วบอกว่าหนึ่งในนั้นก็คือไม่ควรใส่เสื้อชูชีพนะคะอาจารย์ปานเทพยืนยันว่าต้องใส่เพื่อความปลอดภัย
เราต้องการทดสอบเรื่องของการตก กับความสัมพันธ์เรื่องใบพัดเรือ นะครับว่าเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าการตกกาบซ้ายเรือไม่ถูกดูด และเกิดอุบัติเหตุที่ใบพัดเรือเท่านั้นไม่เกี่ยวกับกลางคืนกลางวันเพราะว่าการจมน้ำเกิดขึ้นได้ทุกกรณีแต่เราต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่ามีคนได้รับอุบัติเหตุจากใบพัดเรือหรือไม่ ถ้าไม่มีสักคนเดียวเลยนะครับ ก็แปลว่าการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยน่าจะต้องตั้งคำถามว่าแผลทั้งหมดเกิดขึ้นได้ยังไงขนาดเสื้อโค้ทคุณแตงโมก็ไม่พบรอยฉีกขาดนะครับคุณแซนเสนอว่าไม่ให้ใส่เสื้อชูชีพ เราไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุ เราต้องการทดสอบทางวิชาการการรับอาสาสมัครออกมาครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อความสะใจของใครหรือทำความต้องการของคุณแซน ที่ต้องการทำซ้ำในสิ่งที่ตัวเองเป็นหรือไม่เป็นหรืออาจจะโกหกก็ได้แต่สาระสำคัญคือเราต้องการทดสอบให้สมบูรณ์ในทางวิชาการ
ขณะที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่ามีผู้ใหญ่รายหนึ่งเป็นนายตำรวจระดับสูงติดต่อมาขอร้องให้เลิกทำคดีแตงโมแล้วก็ยังยืนยันด้วยนะคะว่าพยานบุคคลบอกว่าเรือลำเกิดเหตุมีการล้างหลังจากที่คุณแตงโมตกเรือไปแล้วและมีบุคคลที่เป็นลูกนักการเมืองชื่อดังมามีส่วนเกี่ยวข้องในการยืมเรืออีกหนึ่งลำซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนักการเมืองคนนี้ตำรวจเกรงใจเพราะเขาสนิทสนมกับผู้ใหญ่ระดับประเทศที่มีอิทธิพลโยกย้ายข้าราชการได้แล้วคุณอัจฉริยะยังบอกอีกนะคะว่ากรณีที่กรรมาธิการกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรไม่รื้อฟื้นคดีคุณแตงโมเพราะ คนรับหนังสือไม่ดูหัวข้อของเรื่องผมชี้แจงไปแล้วประเด็นหลักคือเราขอให้ตรวจคำฟ้องใหม่ว่าอาจส่อทุจริตและทำเป็นขบวนการจากที่ตำรวจสอบปากคำแค่ข้างเดียวเราไม่ได้บอกให้แก้คำร้องนี่ก็คำชี้แจงคุณอัจฉริยะอันนี้น่าสนใจเห็นบอกว่า DSI จะมาสังเกตการด้วยนะคะพี่ไก่
อืมครับ
DSI จะมาในฐานะผู้สังเกตการและเอาโดรนมาบินดูด้วยนะ
อ๋อ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ